จริงเหรอห้าบาทได้มือถือเลยเหรอ โอ้ย แกะเลย
เฮ้ยนี่ไงพี่พอได้มือถือ
เฮ้ย
สวัสดีครับผมบรรยากาศดีๆแบบนี้อยู่ริมสระแบบนี้เราต้องมาเล่นน้ำกันนะ
อะไร
พี่เกดอยู่แสดง
ไม่ได้เอาชื่อมาเปลี่ยน
เออตกอย่างนั้นอย่างนั้นอ่ะ
เออเดี๋ยวตกไง
ไม่ใช่
วันนี้เราจะมาทำกล่องสุ่ม อี พี ที่ห้าครับผมนี่วันนี้เป็นกล่องสุ่ม
เฮ้ย
5 บาทสุ่มโทรศัพท์มือถือครับ
เฮ้ยจริงเหรอห้าบาทได้มือถือเลยเหรอ
ก็ไม่รู้นะบอกว่า ส่งมือสุ่มมือถือเนี่ยส่งมือสุ่มมือถือเนี่ยเขาบอกว่ากติกาคือไม่ต้องสะสมพบคูปองในกล่องรับไปเลย
อ่า
เฮ้ยจริงเหรอ
แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับ
อะไรคะ
ซื้อร้านไหนแลกร้านนั้น
เฮ้ย
ซื้อร้านไหนแลกร้านนั้น
จริงเหรอมันเราซื้อจากร้านไหนมา
หมดเขตสามสิบเอ็ดธันวาสองห้าหกสี่เฮ้ย
โอ้ยดีนี่โอ้
ถ้าเปิดปุ๊บ เปิด
คือรับโทรศัพท์ไปเลย
ไหนอะไหนอะ
และแน่นอนว่าแบบซื้อร้านไหนใช่ไหมครับแล้วก็แลกร้านนั้น
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ด้วยความที่เราไปซื้อร้านค้าส่งมา
เออ
นั่นก็คือแบบว่าเหมือนกับว่าเราเป็นเจ้าของร้าน
เราเป็นร้านเออพี่องก็เป็น
อ่ะ
พี่โอมจะต้องรับผิดชอบครับผมพี่โอมไปเลยไปซื้อ
เจ้าของเออพี่อง
iPhone สิบสอง
โอ้ย
หนึ่ง สอง
โอ้ย
iPhone สิบสอง สองเครื่อง
แล้วก็
และ iPhone สิบเอ็ด อีกสองเครื่องครับผม
โอ้ยสวยอะ
ถามว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวก็ตอนจบก็ดูกันเอาเองนะ
จริงไหม เออ
งั้นก็เริ่มจากพี่วุฒิแกะเลยอยากรู้ว่าในกล่องมีอะไรกดไลค์และกด
อะไร
subscribe มา
เฮ้ยตื่นเต้นน่ะ
อืม
เฮ้ยจะได้จริงเหรอ
เจอละเจอ
เจอเจอโทรศัพท์เลย
เจอแผ่นกระดาษนี่แหละ โอ๊ย
ไหนดูซิ
อะไรอะ
เฮ้ยนี่เหรอเฮ้ย
โชว์ซิ
เฮ้ย
เราต้องขูดเราต้องขูด
หาเหรียญหาเหรียญ
นี่นี่ทุกคนนี่นี่เฮ้ยเราได้ใบขูดขอให้โชคดีเขาบอก
งวดนี้
พูดผมว่าน่าจะคล้ายๆกันก็คือขูดหมดเลย
จริงเหรอ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแกะทีเดียวเลย
นี่ไงคะเอานี้
แล้วก็มาขูดทีเดียว
ขอขูดอันนึงก่อนได้ไหม
อ่าเอาขูดกันเลยอ่ะนะ
นะ
เออลายได้ลาย
ลายคืออะไร
เนี่ยได้สติกเกอร์ลายเฮ้ยเราไม่ได้มือถือเราได้ลายหมายถึงเราต้องไปโหลดแอปเอง
อ๋อ
ต่อต่อต่อ
มามามาแกะเลย
พี่พอเอ้ยนี่ไงพี่พอได้มือถือปะ
เฮ้ ย อันนั้นโทรเฉยๆเปล่าถ้าได้มือถือมันต้องเป็นแบบไหนอะเป็นรูปมือถือเลยปะ
อ่ะอ่ะ
ใช่ใช่คิดว่า
เฮ้ย
คิดว่าถ้าได้มือถือจะเป็นรูปมือถือ
เอ้ยนี่ไง ได้สิบบาท
เฮ้ยเดี๋ยวพี่โอมต้องจ่ายให้ฮันนี่
ไหนไหนไหน
เนี่ยสิบบาทอ่ะ
สิบบาท
คนโชคดีได้รับเงินสดสิบบาทซื้อร้านไหนแลกร้านนั้น
เอ๊ะ อ่าซื้อร้านพี่โอมไง
นี่ไง ซื้อร้านพี่โอแลกร้านพี่โอค่ะแลกร้านพี่โอค่ะ
เฮ้ย
ฮันนี่เอาไปเลยครับสิบบาทครับผม
เราเรา
เย้
ก็นี่ไง
ทำไป
สองกล่องไงสิบบาทอะ
ขูดไป
เขาบอกว่าเงินสด
ไม่ใช่
จริงเหรอ
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยถูกไป
เฮ้ย คนที่ได้ของดีครับผม
อะไรอ่ะ
อะไร อ่ะ
พัน
คืออะไรคะ
พัน
ทิป
พันทิป
ได้ทำไมอ่ะ
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าเพื่อการการให้คนดูได้ลุ้นตามด้วยอย่าเพิ่งขูดนะผม
โอเคงั้น
ได้ค่ะแกะออก
เราเรา
เราแกะไป
มาก่อน
แกะออกมาหมดก่อนแล้วให้คนดูได้ดูว่าแบบเอ้ยได้เห็นตามเนี่ยเขาไม่ให้คนดูได้ลุ้นเลยเขาเล่น
ก่อน โอเค เขายังไม่ให้เล่น
เขาเล่น เขาเล่นจริงจังมากเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปแกะแล้วก็มาขูดพร้อมกันแล้วว่าใครจะได้มือถือไปอ่ะแบ่งกล่องกันไป
โอเคมามามา ได้ค่ะ
มาเลยค่ะ
นี่ค่ะที่
อ่ะ
ก็คือเราจะได้การ์ด อาร์ โอ วี อีกแล้วแล้วก็มีแผ่นลุ้นโชคแล้วก็มีไอตัวขูดแค่นั้นค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
มาหารกันหารกัน
ใช่แล้วเราก็จะมา
งั้นเราเราเอาแผนนี้มาหารกันไหม
อ่าอ่าอ่าแกะแกะแกะครับผม
ใช่ ถ้าถ้าใครได้สอง
เราต้องแกะออก
แกะ
เครื่องอ่ะ
มาก่อน
แล้วมาเทตอนนี้จะได้รู้ว่าได้อะไรบ้าง
ถ้าใครได้สองเครื่องอ่ะก็มาแบ่งกันนะ
ใครได้สองเครื่องอ่ะก็มาแบ่งกันนะ
เอ้ยเราต้องเก็บการ์ดไว้นะ
ขอการ์ดที
เออ
ไม่อยากได้การ์ดอยากได้โทรศัพท์
อยากได้โทรศัพท์
ใครจะโชคดีได้ไปอ่ะทุกคนว่า
พี่โอมเคยเห็นยูทูบเบอร์อีกหลายช่องนะครับที่เขาทำกล่องสุ่มแกะมือถือเนี่ย
ค่ะ อ่ะ
เขาได้มือถือจริงๆครับ
จริงเหรอ
เฮ้ย
จนรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราต้องซื้อมาละ
ต้องลองแล้วแหละ
อืมอืม
เพราะว่าเราอยากได้มือถือและที่สำคัญคือกลัวสามสาวเสียใจที่บอกว่าเอ๊ะที่ iPhone ที่วางอยู่นี้ซื้อมาทำไมล่ะ
อ๋อ
แล้วก็รู้ในมือถืออยู่แล้ว
อืมอืม
ก็ตังค์มันเหลือครับผมตังค์มันเหลือครับผม
ตังค์มันเหลือครับผม
มา
ตังเยอะ
ได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวก็ดูกันเอาเองนะครับผม
ไม่มีใครสนใจพี่โอมพี่โอมเป็นหุ่นแล้วตอนเนี้ย
โอเคหมดแล้ว
อ่ามา
อ่าใครยังชั่วไม่นานเท่าไหร่
อุ้ย
ไม่นานเท่าไหร่
เรามาแชร์กัน
อุ้ยเรามาแชร์กันเฮ้ยอาการลงอาการลงการไม่สำคัญ
อ่านี่แหละอันนี้แหละสำคัญ
เรามาแชร์ดีกว่า
เรามาแชร์กันดีกว่า
มาวินาทีต่อจากนี้ไปทุกคนจะเห็นคนที่ได้โทรศัพท์มือถือ iPhone สิบสอง และ iPhone สิบเอ็ด ในราคาเพียง ห้า บาทเท่านั้น
โอ้
ที่สำคัญก็คือเขาจะได้รับไปเลยณตอนนี้ตรงนี้เท่านั้น
จริงเหรอจริงเหรอ
และมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
อุ้ย
ไม่รู้ทำไมเราต้องพูดเท่านั้นนะ
เออทำไมต้องพูดแบบนั้นล่ะ
เออไม่เข้าใจ
สองสี
ทั้งหมดนี่คือเกือบ่ร้อยอันดูซิว่ามันจะได้มือถือตามที่เขาบอกหรือเปล่านะครับแต่ความรู้สึกของพี่โอมคิดว่าการ์ดที่ได้ที่เราได้เนี่ยคือ มันเกินห้าบาทอยู่แล้ว
สาม
มันเยอะมากดูดิ
เออมันเกินห้าบาทอยู่แล้วมันก็คุ้มราคาอยู่แล้วเพราะเป็นการ์ดแบบ
อ่ะครบแล้ว
rare ไงนี่คือการ์ด
มา
rare ไม่เชื่อดู
อันนั้นแลตา
อ่ะ
พูดพร้อมกัน
มาคุยกันเถอะคุยกันเถอะ
อ่ะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวได้แก่
แอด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 
เฟซบุ๊ก
ไลน์
ไลน์เฟซบุ๊ก
ไลน์ ไลน์เฟซบุ๊ก
เฮ้ยใครจะได้ไปเนี่ย
ต่อไป
มาพร้อมกัน
เฮ้ยพันทิป
เอ
เอ้ย
อุ้ยเขารู้ละตัวนี้มันไม่หมานไม่หมาน
ไม่หมา
เท่าไหร่
จริงเหรอเราต้องเปลี่ยนตัวเหรอนี่
ต้องเปลี่ยน
คนนี้ได้ละโทรศัพท์
และสีม่วงคืออะไรอะคะ
อันนี้
พอดแคสต์
เออ
พอดแคสต์เหรออันนี้
หรอ
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
รูปภาพพัน
จริงเห
เอ๊ะ
ทิป
รอ
setting
เฮ้ย สิบบาท
เฮ้ย
เฮ้ยพี่อมต้องจ่ายมาเลยนะสิบบาทน่ะ
จ่ายมาเลยนะ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเขาได้ยี่สิบเขาได้ยี่สิบแล้ว
ห้าบาท เฮ้ยพี่โมยังไม่ได้เขาได้สิบห้าบาทแล้ว
เฮ้ยเขาได้สามสิบบาท
ทุกคนครับ
อะไร
ถ้าทุกคนสังเกตมาหลาย อี พี ต่อจากที่เคยดูมา
อ่า
รู้สึกว่า อี พี นี้จะคุ้มที่สุด ไม่เชื่อดูครับผม
อะไรคะ
สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ผมชอบขึ้นรถ ผมชอบขึ้น
ชอบขึ้นเรือ
ผมชอบขึ้น
ขึ้นมา
ผมชอบขึ้น
ขึ้นเก้าอี้
โอ้
ไปเต้นไง
อ่ะ
ยากไปค่ะ
สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ผมชอบเลี้ยงหมู ผมชอบเลี้ยง
หนู
ผมชอบเลี้ยง
ชอบปลา
ผมชอบเลี้ยง
หมา
ผมชอบเลี้ยงนก
เออ
เออ มันต้อง มันต้องแบบ มันต้องจบสวยเออ
มันสระอก
มันต้องอะไรจบดิอะไรจบดิ
นกงุกนกงุกอะไรเงี้ย
อะไรอ่ะ
สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ผมชอบเลี้ยงแมว ชอบเลี้ยง
เลี้ยงแงว
ชอบเลี้ยง
เลี้ยงแตว
แมวหมาอะไร โอเคมามาสิบ
มามาไหม
ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ผมชอบเลี้ยงนก ผมชอบเลี้ยง
ชอบเรียกแมว
ผมชอบเลี้ยง
หมา
ผมชอบเลี้ยง
ตุ่น ฟ้าเหอะมาขู่จะเฮ้ยฮันนี่ทำไมได้เงินอีกแล้ว
โอ้ยได้ห้าบาทเขาได้ห้าบาทอีกแล้ว
อีกละ
นี่
อุ้ยทำไมโชคดีอ่ะ
ได้ห้าบาทเลยครับผมคุ้มมาก
เอาคนนั้นน่ะ
มา
โอ้ยเราได้แต่รูปภาพอ่ะ
จ้ำจ้ำกันหน่อยจ้ำจ้ำกันหน่อย
โอ้ยไม่ได้สักบาทเลย
ใกล้ๆกัน
โอ้ แม้แต่ตังค์ยังไม่ได้สักบาทตังค์อยู่ไหน
ห้าบาท
อันนี้อะไรอ่ะพี่ปอคุณไม่ออก Facebook
โอ้ย เฟซบุ๊ก
Facebook เนี่ยเขาว่าเนี่ยมือถือ
เนี่ยเขา ไม่ใช
เอ้ยเขาได้
่
Google Map อะได้อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ชอบ
อะไรเฮ้ย
อะไร เฮ้ย มีตัวเสือ
ขอให้
โช
โชคดี
ค
ดีเฉยๆ
โถเอ้
โอ๊ย
ย
เราเรียก
เพื่อ
ขอให้
ว่าขอ
อะไร
โชคดี
อ๋อ
เรียกว่า
อ่ะ
เขาเขาอวยพรไง
อันสุดท้ายครับผมเรามาดูกันว่าเกือบหนึ่งร้อยกล่องที่เราซื้อนั้นจะได้อะไร
สิบบาท
Setting
เอ้าไม่เห็นได้มือถือเลย
ไม่ได้มือถืออ่ะโดนหลอกอ่ะ
โดนแกงนี่เขาได้ยี่สิบห้าบาทแล้วนะ
ไม่ได้สักบาทขูดให้หมดจึงจะแลกรางวัลได้
นี่ก็ขู่จนหมดแล้วเนี่ยไม่เห็นได้อะไรเลย
โหจนหมดแล้วนี่ พี่ปอ
เออ
มือถือก็ไม่ได้
เนี่ย หมดทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่ได้เลยจริง
ไม่ได้อะไรเลย
ร้าวใจ
ๆอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมก็คือถามว่าเราโชคดีไหมอ่ะก็
ก็ยังโชคดีอยู่นะ
ก็ยังโชคดีอยู่เรามารวมกันว่าเอ้ยทั้งหมดเราซื้อไปสี่สิบแปดกล่องของละห้าบาทตกสองร้อยสี่สิบบาทครับผม
แน่เห็นไหมเราเก่ง
อ๋อ
และสิ่งที่เราได้ก็คือสิบบาทห้าบาท ยี่สิบห้าบาทละ
ค่ะ
สามสิบห้าบาท
อ๋อ
ห้าสิบห้าบาทและก็หกสิบห้าบาทครับผม
โอ้ยได้หกสิบห้าบาทเองนี่ขาดทุนไปหลายร้อยนะเนี่ย
เอาง่ายๆก็คือใครอยากได้ก็พี่อมแนะนำให้ซื้อเป็นรายกล่องเอานะครับ
ค่ะ
สรุปก็คือว่าทั้งสามคน
สามคน
นะครับผม
สามคน
ไม่ได้มือถือแล้วกัน
อ่า
ปลอบใจแล้วกันอ่ะเอาไปคนละเครื่อง
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
อ่ะคนนี้รักมากเอาไปสองเครื่อง
โอ้ย
ไม่ค่อยลำเอียงเลย
จริงเหรอให้สองเครื่อง
อ่าเดี๋ยวพี่อม
เนาะ
เดี๋ยวพี่อมไปแลกที่ร้านกันไปก่อนนะครับผม
เลยเหรอ โอ้ยดี
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
มากขอบคุณค่ะ โอ้ยดี
ขอขอยืมโทรศัพท์ก่อนแป๊บนึง
ทำไมอ่ะ
อันหนึ่ง ชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมอยากให้คนตกน้ำก็กดไลค์เข้ามานะครับ
เฮ้ย